น้องบรีสเผยแล้ว เลขส่างกกอก งวดนี้จัดไป งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครที่รอเลขเด็ดส่างกกอก ที่เผยโดยหนุ่มผู้มีจิตสัมผัสสุดปัง ที่พ่อปู่หรือเจ้าที่ได้มาเข้าฝันนามว่าน้องบรีสมาแล้วจ้า ก็วันนี้เลยค่ะ สดๆร้อนๆ ณ บริเวณส่างกกอก อายุร่วม สองร้อย ปี บ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ที่ชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบส่างกกอก ไม่ว่าจะเป็นการบูรณะบริเวณรอบบ่อ โดยการนำอิฐแดงมาวางเรียงกันเพื่อเป็นแนวกั้น รวมทั้งการติดตั้งระบบแสงสว่าง และการเทถนนคอนกรีตทางเข้าส่างกกอกใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สาธุชนคนรักตัวเลขทั้งหลาย ที่เดินทางมาเพื่อขอโชคขอลาภจากส่างกกอกกันอย่างเนืองแน่น และไม่ขาดสาย นับวันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ก็แหมให้สองงวด งวดแรกคือ เก้าเจ็ด ก็ถูกกันทั้งหมู่บ้าน งวดที่สอง แปดสาม ก็ถูกกันทั้งตำบล ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้ากับเสารั้วบ้าน ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ที่ส่างกกอกจะเป็นจุดหมายปลายทาง ที่สาธุชนคนรักตัวเลข ที่มีความหวังอย่างพวกเราจะต้องเดินทางไปให้ได้สักครั้ง ก่อนหน้านี้สำหรับชุดตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับส่างกกอก งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ก็มีเผยมาแล้วหลายชุด ไม่ว่าจะเป็นป้าสุดปัง สามสิบหก งวดติด ก็ได้เผยตัวเลขจากความฝัน สี่แปดหนึ่ง และจากการเผยของหญิงที่มีอาการคล้ายถูกพ่อปู่สิงร่าง ก็บอกเอาไปเด้อสูสองตัวเน้นๆ สามสาม ส่วนสำหรับรายละเอียดยังไงเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่ป้าปะได้ลงไว้ก่อนหน้านี้ได้นะคะ แต่จากข่าวข่าวล่าสุด ชุดที่ทุกคนรอคอยกันคือการเปิดเผยจากน้องบรีส หนุ่มผู้มีจิตสัมผัสและผูกพันกับพ่อปู่เจ้าที่ส่างกกอก เพราะสองงวดที่แล้วคนที่ฝันและบอกถูกก็คือน้องบรีสคนนี้แหละค่ะ และแล้วงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม นี้ ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังกันค่ะ น้องบรีสเผยออกมาแล้ว จากคำฝันที่พ่อปู่บอกว่าให้พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันเทคอนกรีตถนนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นี้เท่านั้น หลังจากนั้นถึงจะให้บอกเลข และแล้ววันนี้หลังจากเทถนนคอนกรีตเสร็จ น้องบรีสก็ได้ทำตามสัญญาค่ะ โดยเผยเลขแบบไม่กักกันเลย ชัดๆเลยค่ะ สี่สองศูนย์ ศูนย์แปด อีกครั้งนะคะ สี่สองศูนย์ ศูนย์แปด สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเลข อ่า ที่พ่อปู่ได้บอกว่าให้พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันเทคอนกรีตถนนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เลข สองแปด ก็สวยอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของเลข ศูนย์แปด นะคะ ก็ยังไปตรงกันกับเลขฝาบ้านนะคะ แล้วก็เลขพศปีเกิดของคุณโรเบิร์ตสายควันด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม นี้ น้องบรีสจะทำให้พวกเราถูกกันทั้งประเทศไหมงวดนี้นะคะ แต่ยังว่าล่ะค่ะเพื่อนๆ ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ